อเมริกาอังกฤษเขาหันมาฟังธรรมสมาธิกันเห็นลงข่าวเออดีสาธุ มึงจะพิมพ์ซ้ำทำไมเนี่ยฮะ เออ ถ้ามึงไม่เลิกพิมพ์ซ้ำกูจะบล็อกมึงแล้วนะ เออวันที่สิบเอ็ดไปขอนแก่น ไปที่สุดท้ายนะ ถ้าเรากินเนื้อสัตว์แต่ไม่ใช่คนฆ่าบาปไหมครับ การกินเนื้อสัตว์ด้วยความบริสุทธิ์สามส่วนไม่ได้เห็นไม่ได้ยิน ไม่ได้ลังเลสงสัยว่าฆ่าเพื่อเราสามารถกินได้ อืม ทำบุญทุกอย่างเราต้องพูดยังไงไม่ต้องพูดอะไรทำเลย ปลานาเขาไม่ให้ฆ่าปลาในนาไปฆ่าปลาในหนองได้ไหมครับ เต้เต้พูดไม่ฟังขออนุญาตบล็อกนะจ๊ะ ถ้าเตือนหลายครั้งไม่ฟังบล็อก อาจารย์เป็นคนบล็อกคนยากมากนะ แต่ถ้าพูดแล้วไม่ฟังบล็อก เออสาธุสาธุ เราให้ลูกทำทานซื้อของบริจาคแต่ที่บ้านเขาว่าอวดรวยเออช่างมันเถอะ การกรวดน้ำต้องใช้น้ำ นำการกรวดเสมอไหมคะไม่จำเป็น ท้องได้เจ็ดเดือนพ่อของลูกทิ้งไปมีคนใหม่อยาก move on ไวๆค่ะ move on เลย ถ้าเรารักษาศีลห้าต้องรักษาทุกวันไหมคะ การรักษาศีลห้าเนี่ยมันเป็นปกติในชีวิตเราอยู่แล้วถ้าเราไม่รักษาเราไปทำผิดเราก็ต้องรับผลของการกระทำเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับทุกวันหรือไม่ทุกวันทุกวันเราต้องเป็นทำตัวเป็นปกติเพราะถ้าไม่ปกติเราต้องรับวิบากกรรมของความผิดปกตินั้น ผมรักษาศีลห้าขาดแค่การโกหกเพราะยังไม่ได้บอกเรื่องแฟนกับที่บ้านตอนไปเที่ยวก็ไม่ได้บอก ไปกับแฟนแบบนี้บาปหนักไหมครับ มันเราถ้าเราไม่ได้พูดก็ยังไม่ได้แปลว่าบ้าบาป เราแค่ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร แต่อย่าไปโกหกกันละกันเป็นแฟนแต่ไปโกหกเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วนะว่าโกหกแต่ที่ยังไม่ได้พูดก็ยังไม่นับว่าเป็นการโกหก ชาติหน้ามีไหมก็มีนะ เออพรุ่งนี้เจอกันหมอเสงนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันหมอเสง ผมเลือกวัดที่จะบวชแต่แม่ค้านไม่ให้ต้องเป็นวัดที่เขาเลือกแม่ผมจะบาปไหมครับ อืมก็มีส่วนของวิบากอยู่นะ ดวงดีดวงไม่ดีมีไหมไม่มี น้องหมาน้องแมวจร มาหาที่บ้านทุกวันเราก็ให้อาหารเขาเพราะน้องหิวแต่ป้าข้างบ้านมองตาเขียวอะค่ะเรื่องของเขา ปีชงมีไหมไม่มีจ้าเพอเจอไร้สาระปัญญาอ่อนจ้าปีชง ผมอยากทราบถึงการใส่บาตร ที่ถูกต้องไม่ทำให้พระและตัวเราผิดศีล มึงไม่ต้องไปยุ่งกับพระสนใจแค่ตัวเองพระมีหน้าที่ในการดูแลตัวเองมึงก็มีหน้าที่ในการดูแลตัวมึงเองมึงไม่ต้องไปเป็นห่วงแทนคนอื่น ไม่งั้นมึงก็จะไม่ได้ทำบุญ อย่าพิมพ์ซ้ำกูพูดหลายรอบแล้วนะว่าอย่าพิมพ์ซ้ำ เออเจอกันหมอเสงพรุ่งนี้ เก้าโมงถึงสี่โมงใครต้องการลงทะเบียนไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุนะ ลงทะเบียนได้ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุ พระสระผมได้ไหมเอาก็ต้องได้สิ เราจะได้อะไรจากความเชื่อบ้างครับ ก็ได้อะไรไม่รู้อ่ะมึงก็ต้องถามตัวมึงเองมึงได้อะไรล่ะ ตอนนี้อยู่มอเกษตรจ้ะเกษตรบางเขนรอบรรยายตอนสิบโมงจ้ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเด็กกำลังทยอยมาครับอาจารย์เลทหน่อยนะ
อืม นะ
เจ้าหน้าที่บอกเด็กกำลังทยอยมาเลทหน่อย
โอเค ได้ หนูได้ยินคนรอบตัวเขาไม่ชอบอาจารย์แต่หนูศรัทธาและฟังคำสอนลงมั่นเออใครจะไม่ชอบก็ปล่อยเขาไปอาจารย์ไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบอาจารย์ได้ เทอร์มินอลพัทยา ไม่แน่ใจต้องถามแอดมินดูนะ ผลของการกระทำเรียกว่าโชคชะตาที่รับใช่ไหมครับไม่รู้ว่าโชคชะตามีความหมายว่าอะไรเช่น อาจารย์ไม่รู้ความหมายของคำว่าโชคชะตา กับผลของการกระทำมันอันเดียวกันไหมไม่รู้ถ้าอันเดียวกันก็ใช่ถ้าคนละอันก็ไม่ใช่ ตอนนี้หนูเข้าใจว่าหนูตุยแล้วไม่มีตัวตน แต่อยู่ เพื่อทำหน้าที่ก่อนตุยจริง มันยังไม่ตุยก็คือยังไม่ตุยเลยอย่าไปปรุงแต่งให้มันตุยดิ มันคนละอันกันนะไปปรุงแต่งว่าตายทำไมล่ะมันคนละเรื่องนะอันนั้นไปปรุงแต่งเข้าไปแล้วน่ะ มันไม่อยู่กับความเป็นจริงแล้วตอนเนี้ย เรายังไม่ได้ตายมันตายยังไง มีแผนไปขอนแก่นไหมวันที่สิบเอ็ดไงสิบเอ็ดอาจารย์ไปขอนบรรยายที่ขอนแก่นสองงาน การบังคับผู้อื่นและชักจูงและการข่มขู่ ให้ทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำและไม่ใช่คนในครอบครัวบาปไหมครับ ก็บาปก็ผิดอะนะมันเป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนไง มีตารางไหมติดตามได้หน้าเพจ Facebook เลยจ้ะคนตื่นธรรม ถือศีลแปดแต่ใช้แชมพูสบู่มีกลิ่นหอมถือว่าเป็น เครื่องประทินผิวไหมไม่ไม่เป็นจ้ะ การเปิดดวงให้ดวงดีขึ้นทำได้จริงไหมครับไม่จริงจ้ะ ถ้าเรามีสติรู้ลมหายใจจนสิ้นใจได้นิพพานเลยไหมครับไม่ได้จ้ะ ทำเตียงนอนเองได้ไหมทำไมจะไม่ได้อะ ขับรถระหว่างทางเห็นพระธุดงค์โบกรถแต่ไม่ได้จอดเราบาปไหมครับไม่บาปจ้ะ เขาบอกว่าทำเตียงนอนเองเหมือนทำโลงศพไม่จริงอะนะมึงก็อย่าไปเชื่ออะไรมันมากมึงก็หัดมีปัญญาซะบ้างไม่ใช่ปัญญาอ่อนอย่างเดียว ถ้าสามารถขับรถยนต์มาบิณฑบาตเองได้ไหมครับไม่ควรจะ ที่ห้องมียุงเยอะมากใช้ไม้ตียุงตายทุกวันรู้สึกผิดในใจแต่ก็กลัวลูกน้อยแปดเดือนจะโดนยุงกัด ก็แล้วทำไมไม่ป้องกันห้องให้มันดีๆล่ะติดมุ้งลงมุ้งลวดเข้าไปสิไม่ใช่ไปนั่งฆ่ายุง ลูกชายเสียครบร้อยวันแล้วไม่เคยฝันถึงเห็นเลยแบบนี้เขาไปสบายมึงไม่ต้องไปฝันหรอก มาฝันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไปสบายมันไม่เกี่ยวอะไรเลย ตั้งสติเจริญเมตตาเผื่อเขาอุทิศบุญกุศลให้เขา ขึ้นพูดอย่างยางจ้าสิบโมง สิบโมงกว่าๆ
เดี๋ยวผมเช็ค Top News ก่อน ว่ามันถึงกี่โมง
ผมเห็นในสมัยอาจารย์เล่นฟิตเนสอาบัติไหม อะไรวะไม่เข้าใจหมายความว่าอะไร ผมตายไปสองเดือนแล้วฟื้นมันจะเป็นไปได้ยังไงตายสองเดือนศพมึงไม่เน่าเหรอ อยากถามอยากให้แนะนำเรื่องสำคัญจะติดต่อทางไหนได้คะตอนนี้สับสนมากก็ต้องไปติดต่อแอดมินเอา อายีไลน์แอดไซสาธุดูว่ามีคิวหรือเปล่าถ้ามีคิวก็ได้คุยถ้าไม่มีคิวก็ไม่ได้คุยนะ อาจารย์ไม่มีเวลาคุยกับใครส่วนตัวนะเวลาอาจารย์น้อย นางคณิกาที่เขาสร้างวัดได้โสดาบันไหมครับเขาผิดศีลข้อสามเขาผิดศีลข้อสามเรื่องอะไร เราเข้าใจศีลข้อสามดีแค่ไหน ผมพยายามรักษาศีลห้าแต่ยังกินน้ำกระท่อมถือว่าบาปไหมครับก็เลิกกินซะสิ จะไปกินทำไมล่ะ ผมปลงอาบัติทุกวันได้ไหมเป็นพระเหรอ ลืมถามจริงๆครับช่วยตอบหน่อยครับ ชิวาวาความผิดของพระ เนี่ยคืออาบัติอาบัติเล็กน้อยอาบัติ กับอาบัติกลางอาบัติหนักมากเนี่ยเราแยกจากอะไรครับ ก็แยกจากที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไง พระพุทธเจ้าก็บัญญัติไว้แล้วอาบัติหนักคืออะไรคุรุกาบัติมีอะไรบ้างปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามที่เหลือเรียกว่าอาบัติเล็กน้อย อืมพระพุทธรูปแตกหักต้องทิ้งไหนทิ้งไหนก็ได้จ้ะแล้วแต่เราเลย สิ้นใจจะต้องเกาะผ้านะ อีแสงสว่างเงาสะท้อนนี่มึงพูดอะไรเนี่ยถามให้มันรู้เรื่องหน่อยสิพูดจาอะไรเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย ชอบคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยเรื่องศีลข้อสามแต่กลับมารู้สึกตัวเราแบบนี้ผิดบาปหรือเปล่าคะ ก็ทิ้งไปแล้วก็ทิ้งไปแค่นั้นเอง ทำให้มันดับอะเวลาความคิดมันเกิดแค่ทำให้มันดับอะ อย่าไปให้มันรักษาตัวไว้ได้อะทำให้มันดับไปให้เร็วที่สุด นั่งรู้ลมหกสิบนาที ออกมานั่งใหม่แล้วจินตนาการเห็นผมงอกฟันเห็นตัวเองตาย ถามแล้วไม่ตอบถามซ้ำได้ไหมถามมาใหม่ได้แต่อย่าถามซ้ำๆสักพักหนึ่งแล้วอาจารย์ยังไม่ตอบถ้ามันหลุดไปนานแล้วอย่างเงี้ยก็ถามกลับมาใหม่ได้ แล้วเราสามารถแก้ให้เราพ้นจากอาบัตินั้นได้จริงคำถามคือเราเป็นใครเราเป็นพระหรือเราเป็นฆราวาสตอบก่อน ถามเรื่องอาบัติตัวเองเป็นพระหรือเป็นฆราวาส ศีลแปดกินน้ำอัดลมน้ำหวานได้ไหมได้จ้ะ เออพรุ่งนี้เจอกันหมอเสง เคยอ่านคู่มือมนุษย์ไหมไม่เคย
ไม่ไปส่งคุณหมอ หมอจากบ้านอาจารย์อะเวลานั่ง อาจจะรับหน่อยได้ไหม ใช่ ใช่ครับ
สวดปริโมกข์มีความสำคัญต่อพระสงฆ์ยังไง ก็ทบทวนศีลไง ผมเคยเป็นฆราวาสแต่มีอาบัติตอนบวชก็จบไปแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วอาบัติมีเฉพาะพระเมื่อสึกออกมาแล้วก็จบกันไปแค่นั้นเอง ไม่ได้เกี่ยวอะไรอีกต่อไปแล้วจะมานั่งปลงอาบัติอะไรอีกตัวไม่ใช่พระแล้ว
เราไป ไปไปไปรับเพิ่มเลย เราหาไปเลย แล้วเราออกไปก่อน ยังไม่ไม่รู้เออรู้ เราถามว่ารู้จักหรือยัง
แฟนผมเห็นผิดจุดธูปสามสิบหกดอกไหว้กลางแจ้งทุกวันผมเลยบอกว่าให้ไปดูอาจารย์เบียร์ฟังอาจารย์เบียร์มาจะได้ใช้ชีวิตง่าย บอกอย่าสร้างหนี้เพิ่มค่อยๆบอกแฟนแบบนี้บาปไหมครับไม่บาปจะชี้โทษแก่เขาถูกต้องแล้วให้เขาไปแก้ไขความทุกข์อย่างถูกต้อง
เดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีเดี๋ยวเรา รอประมาณสิบนาทีนะครับถ้าเกิดว่าสิบนาทีไม่มาเดี๋ยวเราเริ่มเลยครับก็ให้เขาทยอยทยอย
ผมนั่งสมาธิจนบรรลุอรหันต์คนปกติปุถุชนจะว่าผมบ้าหรือเปล่าครับ ก็อาจจะเป็นไปได้อะนะ กุศลกรรมบทสิบรักษาได้เก้าข้อยังเหลือคือซื้อลอตเตอรี่อยู่ผิดแบบไหมคะก็ผิดไง ก็โลภเพ่งเล็ง คนที่ต้องปาราชิกตอนบวชกลับมาบวชใหม่ ไม่ได้ตลอดชีวิตเลยเหรอครับใช่จ้ะ กุศลกรรมสิบอยู่ในศีลสองสองเจ็ดข้อได้ไหมครับ มันก็ปะปนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว มีหมดทุกอย่างเลย
เดี๋ยวจะเริ่มพิธีเปิดนะ
พระที่ต้องปาราชิกจำเป็นต้องสึกอยู่เหรอก็สึกเพื่อเป็นการประกาศ มีคนบอกว่าห้ามสวดมนต์บนที่นอนมันไม่ดีจริงเหรอครับไม่จริงอะนะสวดได้หมดอะ คิดเห็นยังไงกับการกับดราม่า สัตว์ อาสูรี่โวยวายบิ๊กวิกอะไรวะ
สวัสดีค่ะ
ผมฝันไม่ดีเลยครับฝันว่าคนที่รักลุม
นี่นะคะก็เป็นงานตัดสินนะคะที่ได้บอกมาทางการเกษตรนะคะ
จะคิดปองร้ายมึงอย่าเพ้อเจ้อ แค่ความฝัน
อย่างแรกนะคะต้องกล่าวสวัสดีอาจารย์ทุกท่านแล้วก็ วิทยากรอาจารย์เดียนะคะที่มาในวันนี้ค่ะดิฉันนางสาวอุศนีเนียละเอียดนะคะเป็นตัวแทนที่บอลในวันนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวจะบรรยายแล้ว
อย่างแรกนะคะก็คืออ่า
อาจารย์ตอนนี้มีกี่คดีไม่มีจ้า
จะเพื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่การจัดงานในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านคณบดีรองศาสตราจารย์ดรอนุวัฒน์แจ้งทรัพย์นะคะขึ้นมากล่าวเปิดงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
กูรอดทุกคดีจ้า